สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับมีไบเกอร์นะฮะกับการเดินทางส,สุดแสนจะอินดี้วันนี้เราจะไปกันที่ปูทับเบิดนะครับด้วยความสูง1 6 6 7เมตรนะฮะเราจะไปชมวิวทิวทัศน์และก็ไปกินหผงกระทะคเดียวข้างบนนะครับรวมถึงการตื่นมาดูทะเลหมอ,อกและก่อนจะไปชมอย่าลืมครับอินโทร ดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราเจอกับหมีไว้เกอร์ฮอลิเดย์เป็นช่วงใหม่หรือไงเนะตอนนี้นะครผมออกเดินทางมาออกจากบ้านมาซักพักแล้วแต่มาเปิดคีิปกกางทางฮะวันนี้นะครับผมจะไปภูทับเบิกกันนะครับผมจุดมุ่งหมายผมคือภูทับเบิกนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้แวะตรงไหนหรือเปล่านะฮะแต่หลักๆก,ก็คือจะไปนอนที่ภูทับเบิกกันนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในอำเภอน่าจะอำเภอศรีเทพเนาะจังหวัดอะไรสักอย่างก็เอาเป็นว่าการเดินทางนี้ก็อาจจะยาวไกลนะครับอาจจะไม่ค่อยได้คุยหรือไม่ค่อยได้อะไรนะคะแต่ก็จะพยายามนำเสนอวิวทิวทัศน์ข้างทางให้เห็นกันนะครับความสวยงามนะคะ สมากเลยนะครับผมดูท้องฟ้านะสิฮะโอ้โหไปลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะเจอทะเลหมอกกันที่ภูตระเบิกหรือเปล่าตอนนี้ก็ขอตัวเดินทางกันก่อนนะครับเหลืออีกประมาณร้อยร้อยเจ็ดร้ยปดสิบกิโลถึงกันถึงภูตระเบิกเนาะโอเคเดินทางกันยาวๆไป Oh, <laughs> โอ้โหเนี่ยฮะทางสุดดิ่งกระดิ่งแมวสุดๆอะ่ะโอ้โหสุดยอดสุดยอดอู้ทางโคตรหวดวววววอวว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 วโวววหวววเลยอววออวอวอออ ที่พักที่ผมจองเป็นชื่ออะไรนะ,ะไล่ภูเพียงดาวภูผาดาวภูเพียงดาว,ดาวอะไรทั้งอย่างนี้นะภูเพียงดาวผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะเพราะไม่เคยมาเพราะปกติที่ผมจะมาผมจะมาตรงอ ไม่เป็นล็อกกี้ครีมก็เป็นที่เคยมาครั้งก่อนก็จะเป็นอะไรวะบ้านกลางแสงดาวต้องขึ้นไปแต่เนี่ยมันต้องตรงเข้าไป <ST> โอ้โหโคตรเย็นบอกเลยตอนนี้แบบมือช้าหมดแล้วอะ โ้โคตรสวยเลยข้างหน้าสุดท้ายแล้วคูถ้าเปิดในช่วงปลายฝนต้นหนาวนั้นยังไงยังไงก็คงจะสดชื่นดีล่ละฮะแม้ว่าตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาบ่ายสามก็เถอะก็คงจะเห็นหมอกอยู่ไกล้ๆตรงนั้นซึ่งบรรยากาศที่นี่เนี่ยมากี่ครั้งก็ประทับใจไม่เคยลืมนะครับ ข้างหน้าปุ๊บดูเทินอีหกร้อยเมตรหักศอกลงอีหกร้อยเมตรหักศอกลงอีหกร้อยเมตรหักศอ,อ,อกลงเหรอ สวัสด <laughs> ีครับ <laughs> มันหักสองลงตรงไหนอ่ะไอ้ยัยเล่นกูอีกแล้ย200เมตรช h a r เลฟ โอ้โหทางว t ดดับฟัดดาวเพียงผาไต่ดาวเพียงผาเลี้ยวขวา ハハハハ。<laughs> cái một, này tao. Haha. Ơ. thi. check out. check in. Ta đi ถึงแล้วนะครับบ้านอะไรนะไล่ภูผาดาวภูเพียงดาวอะไรสักอย่างเดี๋ยวก็ขึ้นชื่อให้ทีผ่ผาทำนะะมาคนเดียวผู้รับเบิกเออนี่ไงไล่ดาวไล่ดาวเพียงผาแต่วิวก็อลังการนะดูแต่ข้างหน้าเป็นหมอกหมดเลย เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนเพราะว่าชุดเปียกมากตอนนี้คือเปียกไปทั้งตัวจะไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันสั่งอะไรมากินดีกว่าโอเคไป <c oughs> นี่ครับไปสั่งหมูระทะมาห้าร้อยชุดใหญ่แต่กินคนเดียวความหิวมันครอบงำขี่รถขึ้นมาเหนื่อย ต้องจัดหมูกระทะกับบรรยากาศมหมูกระทะลอยฟ้าอันนี้เตรียมตัวไม่ถูกแล้วครับไม่รู้จะกินอะไรก่อนเตาก็ยังไม่ร้อนแต่ความอยู่มันครอบงำ <c oughs> <c oughs> อย่าหาทำนะับการขึ้นมาบนภูทับเบิดคนเดียวแล้วกินหมูกระทะคนเดียวถ้าเลเวลคันอยู่คนเดียวคุณไม่ตันอย่าหาทำนะส่วนผมอยู่คนเดียวมานานแล้วผมกินได้ของแค่นี้จิบจิบไายหมูกระทะคนเดียวบนภูทับเบิก กบีวอลังการ ตอนนี้ก็กินหมูกระทะอิ่มอิ่มมากเพราะสั่งชุดใหญ่ไปจะลืมไปว่ามาคนเดียวโอ้โหสุดๆอากาศหนาวมากครับตอนนี้น่าจะต่ำกว่า20งองศาใส่เกงขาย,ยาวใส่เสื้อแล้วก็ดาวบ้าๆตอนนี้ก็ดีก็ได้เวลานอนนะพรุ่งนี้จะตื่นมาดูทะเลเหมอกกันนะครับก็ หวังว่าพรุ่งนี้จะได้เจอทะเลหมอกกันนะเพราะเมื่อกี้ผมถ่ายรูปตอนกลางคืนมาแล้วผมเห็นแล้วหมอกเต็มเลยล้านล่างทั้งหมอกทั้งเมฆโอเคครับเดี๋ยวคืนนี้ก็ขอตัวนอนก่อนนะฮะงไงก็ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับตื่นมาดูทะเลหมอกกันนะผมนี่ก็หลับแล้วครับไม่ไหวแล้วง่วงไม่ไหวนอนก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนในยามเช้านะครับตอนนี้เวลา5้าโมงตีห้าสี่สินะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทะเลหมอกยามเช้ากันนะครับจากที่พักเลยนี่ฮะเดี๋ยวไปดูหมอกแน่นแน,น่นนะครับข้างหลังทะเลหมอกโคตรสวย ไปดูบอกกันอ๋อเดี๋ยวเราโดนบินขึ้นไปดูนะฮะ ็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะฮะสำหรับภูทบปิีครั้งนี้ไม่ว่าจะมากี่ครั้งกี่หนนะครับก็สร้างความประทับใจให้แขกผู้มาเยือนได้เสมอนะฮะการมาภูทบุิีนะครับผมควรจะมาช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับท่านก็จะได้เจอหมอกที่หนาตึบอย่างนี้เลยนะฮะส่วนการขับรถขึ้นมานั้นก็ขอมีเพียงแค่สติและความระมัดระวังนะครับผมเพราะช่วงหน้าฝนเนี้ยถนนลื่นแล้วก็ขับรถลําบากมากเลยแล้วคงจะพลาดไม่ได้นะครับก็คงต้องขอขอบคุณมิตรภาพทั้งหลายนะครับผม ทั้งการเดินทางและมิตรภาพที่ข้างห้องนะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่ทําให้ผมไม่เหงาเรลงกันมาจากอูทับเบริรดแล้วฮะเมื่อกี้อาจจะตัดตอนหน่อยหนึ่งเพราะว่าเมมเต็มนะครับก็เลยลงมาเคลียร์เมมแล้วก็อจดน,นล่ละแต่อย่างนี้ก็เป็นการเดินทางกลับแล้วครับคงจะไม่มีอะไรมากแล้วเพราะว่าสิบเอดโมงแล้วเดี๋ยวไปถึงบ้านจะเยนเนานะฮะก็เป็นว่านี่ครับผมวันนี้ แล์เมื่อวานไม่ใช่สิทริปนี้นะครับถือว่าประสบความสาเร็จนะครับได้มานอนบนพู่นทะเบิกสมใจอย่างก็ได้เห็นหมอกได้เห็นอะไรเยอะแยะนะครับผมสิ่งที่อยากมาใ่าย้คืออยากมาเจอหมอกแค่นั้นแหละฮะสวัสดีครับยังไงก็กดติดตามเพื่อเป็นกาลังใจให้นะครับสํแบบหาหรับราการเที่ยวครั้งต่อไปแล้วก็เอา,อาการเที่ยวแบบอินดี้อินดี้ตามภาษาผมนี่แหละฮะแต่ก็จะเอา,อาแต่ก็จะเอา สถานที่สวยๆงามๆม,มาฝากให้กับทุกคนได้ดูนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก่อนที่แบตมันจะเต็มอีกครั้งนะคะยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย